อินทรีย์ล้วนๆเลยค่ะไม่มีสารเคมีเลย
อืม
ค่ะยาก็มันอ่ะแต่ว่ามันนอนลงกาใจ นี่ไป ไปเอาตรงนู้นเลยอย่าปลาเนียนปลาเนียนเก็บไม่แล้วหัวน้ำน้อย ได้แปลงนี้
เอ็นแล้วแปลงนั้น
เอออันนั้นเอ็นเลยนะ
แปลงเดียวพอ
เอาแปลงเดียวเอาแปลงนี้นะ
เก่งนะ
ยกเลย
ปลูกแซมกันในสวนปาล์มนี่นะ ค่ะ
กานั่นแหละเลยได้ตังอกอกเก่งเลยเนาะ
อืมโอเค
กานี่ยังเจ้านี่ปลานี่ไม่ไม่ไม้ที่นึงตรงนู้นก็ไม้
ค่ะ
ไม่ได้ตัดตีค่ะ เนี่ยเพิ่ง เพราะว่าย่างน้อยๆก็เกือบสองร้อยโลแล้ว
อืมกลางตัดกลางเดือนเหรอ
เดี๋ยวนี้ ค่ะ
กี่วันตัดเตี้ยป่ะ
เนี่ยที่มาวัน
อ๋อช่วงวันตัดเตี้ย
ค่ะ ที่มาวันตัดที่ค่ะ น้องมาตัดแล้วลูกมา ก็ช่วยตัดกันเลย
น้องไปตัดกะเขา
ไปไอ้ปลานั้นปลานั้นตัดเบาแล้ว
นี่ก็นั่นที่ดอกก็ยังเลยอ่ะ ดอกหมากเลย แต่ว่ามันมันก็ตัวทำให้เราทิ้งช่วงได้ดี
มันแต่แต่ว่าที่ที่ไม่เป็นที่ก็มากนะน้องย่า
น้องไปตัดตาปลายใต้รูปน้อง โอ้มีกันไกลนะ ตัดกันไกลนี่เยอะ
อันนี้กันไกลนะ คมนี่น้องย่า
เพ่เพ่
เราไม่ได้แต่อะไรนั่น
อืม
เลือกตัวเยอะ
คนอื่นไม่รู้ปีได้พ้นเลยนะแต่ว่า
นี่ นี่แหละนี่ชอชอ ย่อแต่ว่าพี่อ้อยต้องแต่ง
เราใช้ปุ๋ยไม่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีกัน แม่งกินเป็นรูมาเลยนี่
อืม
แต่เราจะไม่ใช้เคมีเลยนะ เพราะมันเป็นอินทรีย์ล้วนๆ
เพลินเพลิน
วิ่งได้
ค่ะ
ช่วยช่วย
ค่ะ
เล่มันไม่มันไม่จัดจีน นี่
นี่ถ้าว่าส่วนผี
นี่
เลยเต็มต้นเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
พอเคล็ดแบบนี้ปีอ้อยแยกนะ แยกแยกอ่อนแยกแก นี่กินอร่อยลองลองชิมเลยนะ ดูก็จะไม่ฟาดเลย
หันหวานเหรอ
ก็ไม่มันมันมัน
อ๋อ
ดูก็จะเปลือกบางไม่ฟาดเด็กที่ไม่กินผักก็กินมะเขืออะไรน้ำได้
จะกรอบ ค่ะ กินค่ะกิน
อ๋อแล้วถึงเขาเก่งเหมือนกันไหมรสชาติให้เหมือนกันไหมคะ
ออกจะหวานกว่า
อ่า มันจะออกจะ
อ๋อ
ออกหวานกว่าไม่ไม่ฟาด
ดีกว่าค่ะตึงเหมือนกินดิบมันมันจะมันกินดิบมันมันจะดีมากเลยมันกรอบ
นี่ กินดิดอร่อย คือเราเคี้ยวเล่นได้เลยอ่ะ
อืม
เอ้านั่น หัวใหญ่มากเลยอ่ะ
มือร้อนไหมปี
ไม่รักหนาวรักข้าไม่เป็น
อ๋อค่ะ
มันก็นี่ แกแบบนี้เสียพี่ให้ดูนะ
อืมค่ะ
อันนี้รอบแรกเลยนะ
อืม
พอเราแต่งตอนรอบสองบ่เม็ดแกฉอเยอะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ก่อน โทรศัพท์เขานะ ก็เขาน่าจะเทสไอไอประชุมซูม แต่งกิ่งไปด้วยเลย
อืม อ๋อ
เพราะว่ากิ่งแบบนี้มันจะไม่ออกแล้ว
ค่ะ
เนี่ยเจ้าสวนก็จะแต่งกิ่งไปด้วยเนี่ย
อืม
กิ่งพวกนี้มันจะไม่ออกแล้ว เพราะเป็นกิ่งเล็ก
นี่ต่อเดียวพัฒนาก้นมากอะการลงทุนนั่นแหละ
อืม
น่าตัดมากเลยอ่ะมีดนี่
อืม
ยี่หมอกเลยอ่ะ
ค่ะ
เมียพวกง่ายเอาแต่นี่
อืม ค่ะ
อืมนอน
ใหญ่มาก
ต้นนึงเยอะเนาะดกเนาะ
ตอนสมบูรณ์นั้นพี่ต้องแต่งแล้วกิ่งเขาหัก
เยอะค่ะ
แต่เดี๋ยวตอนก็จะส้ม
อืม
พี่ต้องเดินแต่งเขามั่งเวลาตัดปะเนี่ยตัดกิ่งไปมั่งใบแดงแดงเรื่องเรื่องนี่ตัดกิ่งให้หมดเลย
มันต้องต้องตัดแล้วเนาะ
แต่ต้องการแต่แน่
ไอ้
เดี๋ยวเขาประกันราคาให้อะคะ
หน่วยงานบริษัทค่ะก็งาพืชต่างเหลือก
หมายถึงเราส่งค่าบริษัทเหรอ
กาก็ก็มา
อืมอ๋อหมายถึงไอ้ไอ้ไอ้ตลาดหรือบริษัทบริษัทใช่ไหมคะ
บริษัทนี่ถ้าตลาดเปิดก็ก็รับแพงค่ะแต่ถ้าราคาอีเอเอาไว้น้องๆไปแกงที่
ถ้าราคาแพงเขาก็รับส่ง อ๋อ
เลือกเลย
แม่แกเหลือกเปิ่นพื้นต้นเหลือกให้ที่
นั่นเลย
ไม่ปลื้อ
นี่เงินนี่ได้
นี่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 พริกมากับ กระเทศก็แจกพริกกับมามาเกลือโปลกแล้ว
อืม
ก็แจกอะไรเนี่ยวันนี้ไปรับกัน
อืมค่ะ
เนี่ยก็เอามาปลูกเทมในนี้
อืม
พอเราใจหมากวันนี้ก่อนเลยจะไม่เก็บที่
เอาไว้ตั้นนั่นรถมาอวดเจ้า
อ๋อ
ว่าเจ้าต่อเจ้า
มัน
ตั้นวันนี้
ไอ้ยะ
อ่าเป็นตุ้งตุ้งนะพี่ พี่อ้อย
ฮะ
แยกตีไม่แก้มั้งไหม ไม่ได้แยกใช่ไหม
ไม่เนี่ยนี่
ได้แต่ว่าแหละ
เนี่ย
เอาโรงอบสวย
มันนั่นแหละคนแก่แบบนั้นเลย
อ๋อ
อันนี้ก็ไปข้าวโรงอบแล้วก็ไป
สามจ้ามาคือ
บด
นี่ต้องเอาเก๋ๆแบบนี้เหรอ
อืมนี่
ค่ะ
ลูกลูก
อ๋อ
ลอง
ได้หมดถูกกันนั่นเลยค่ะเราไม่ต้องขัดเลยเลย
อ๋อ
แล้วเวลาอบก็จะอบ
ลองตั้มได้เร็วๆเลยจ้าก็ได้รู้
เอาน้องจ่วยใหญ่น้องไม่ต้องแคบหรอกทำสบายสบายค่ะ
ซึ่งอ่ะมันมันใบเรื่องเรื่องใบเรื่องเรื่องมันขาดโพแทสเซียม
แล้วตึงกันทีนี้
อืม
ก็เลยเนี่ยไปเนี่ยไปปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยละ
นั่นเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวนึงดอก
เผื่อเผื่อตุ้งจะได้ไม่ขาด อันนี้จอเยอะนะจับมาเลยตุ้ง
อืม
ดีปีไว้รถเหมาน้องของพี่เรา
ก็เปลี่ยนรถมาเอานี่ค่ะ
มันรอยว่าโลนี่อย่างมากวันนี้นะ
แล้วได้ยินว่าได้ที่เราทำเองเป้นี่ถ้าบิวเลยนะเราไปเล่งานเราหลบไปกันเอง
โปกาโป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 กำไร
รอยลูกแล้วแกยังไม่ให้โรงอบเราเลยเนาะแกเกลียดอยู่นู่นลูกน้องแกทำโครงการอย่าเล่น
ปานอยู่แล้ว
อันใช่ใช่ตุ้งกิโลเหรอคะ
ตรงนั้นลูกอ่ะนี่เพราะว่า
อาโล ปกติ
อ๋อห้าลูกไม่
มันไม่มีตุ้งซิ
ปกติเรายางอีด
ไม่มี
แต่ว่าราคามันก็ขึ้นลงตามวิกฤตโควิด
ขึ้นลงตามตรงตลาด
แต่ว่าก็ประกันต่ำสุดที่สิบสามบาท
อืม
สิบสาม
นี่ถือว่าเม็ดงามไหม
เม็ดงามค่ะเม็ดได้กันนะ
เม็ดงามไหมคะ
เม็ดถือว่าเม็ดงามมาก
ครับมันห้ามเลยนะพวกนี้มัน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 เหมือนเหมือนกันเป๊ะ
อืม
นี่ไปเล่นใน
เม็ดเต้าเก่งอย่างที่มือก็ประหยัดยิบว่าเปื่อนใช่ไหม
ได้ตอนนี้ไป มีเหล้าขาวหนึ่งขวด
อืมอืม
น้ำส้มสายชูหนึ่งขวด แล้วก็อ่ายาเส้นครึ่งกิโล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อ่าป้องพะโลนอ่าสี่สี่อ้อ
อ่า
ค่ะแล้วมักไว้จักสามคืน
อืม
ค่ะแล้วก็ใช้ได้เลย
เอามาทำหรือชีด
เอาค่ะมาฉีดผลมามาผสมน้ำอีกทีนึง
ค่ะ อ๋ออันนอนมันไม่มามันมันตายไหมหรือว่ามันไม่มาเกาะ
ค่ะ แมลงค่ะแมลงมันมันจะนี่เลยค่ะนี่ตั้งนอนตัวนอนตาตายค่ะเพราะมันโมโมยาเส้น
อ๋อค่ะ ค่ะอืม อ๋อค่ะ
ค่ะ
ตึงนี้ปุ๋ยนี่ป้าชัยปุ๋ยอะไรนะ
อ่าปุ๋ยอินทรีย์มักเองค่ะเป็นปุ๋ยเนี่ยเป็นปุ๋ยโคกอ่าปุ๋ยผสมมาค่ะเอามาผสมเองมีขี้ไก่ขี้หมูแล้วก็ขี้วัวมีโพโดมีกากน้ำตาลแล้วก็มี
ค่ะ อ่า
อี เอ็ม
ส้มเอง
ค่ะผสมเอง
อืม จ่ายกับปุ๋ยอะไรมั่งเดี๋ยวส้มเองหมดทั้งเป็นนี้คะ
อ่า
ที่ปลูกอยู่ตอนนี้มีอะไรมั่ง
อ๋อมีมีทุกอย่างค่ะพริกมีมีพริกมะเขือมีปักบุงแก้ว
อ่า
มีอ่า อะไรเลยบอก
ก็เลยหมดใช่ไหม
มาค่ะเยอะมะเขือเอ่อมะเขือพวงนี่แล้วก็มะเขือเทศอ่าสีดา
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ค่ะเนี่ยอยู่ข้างบ้านเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะปียี่สิบหกพฤศจิกาหกสามค่ะ
ค่ะกี่เดือนนะคะได้เก็บได้นี่
อ่ามันประมาณสี่เดือนมันก็เริ่มเริ่มเก็บได้มั่งแล้วเพราะว่าเราเราส่งตลาดแบบว่าที่หนึ่งสิบโลสิบกว่าโลปะเนี้ย
อืม ค่ะ
ค่ะตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยมาเป็น
นี่ได้เดือนที่เจ็ดแล้วเนาะ
ค่ะนี่เดือนเดือนที่เจ็ด
กี่เดือนเก็บได้นะคะ
สี่เดือนค่ะสี่เดือนเริ่มเก็บได้ค่ะเพราะแต่มันมันยังไม่เป็นไม่เป็นโพรมกัน
สี่เดือนเก็บได้ อ่า
ค่ะมันไม่โพรม
ตึงปลาปลูกเอ่อทั้งหมดกี่ไร่อะคะ
ยี่สิบค่ะแปลงนี้นี่ยกราย
ยี่สิบ อ๋อทั้งหมดทั้งหมดยี่สิบไร่
ตรงนี้ ค่ะตั้งนู่นแปลงไอ้นี่แปลงเสมปาล์ม
ค่ะ
ตั้งอีกแปลงนึงเสมยาง
ค่ะ
ค่ะสิว่าสิว่าหลายตรงนู้น
ตึงแล้ว กี่วันเก็บที่อะคะ
อ๋อสิบห้าวันค่ะ
ได้ได้ที่กิโลได้ทั้งหมดตั้งตั้งยี่สิบไร่เออตั้งยี่สิบไร่
คือเก็บลงลาดนั้น อาทิตย์ที่สามหน
อ๋อปลาเนี่ยก็ส่งโรยว่าโลค่ะแต่ว่าตอนนี้มันมันยังไม่ไม่เป็นไม่เป็นตัวค่ะไม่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 เป็นถูกต้นเพราะมันแปลงอื่นมันจะปลูกหลังจากแปลงนี้
อืมนั่น อ๋อคือต้องได้เราได้ทยอยเก็บเลยนะ
ค่ะ ค่ะทยอยเก็บค่ะแต่แต่เวลา
ค่ะตึง ช่วงไหนอะลูกแต่ไหนอะคะ
อ่าช่วงตลาดค่ะมันช่วงเล็กๆกันโลห้าสิบ
ค่ะ
โลสี่สิบ
ตอนนี้ก็สามสิบ
อืม
แต่ตั้งแต่ทีนี้ปกติกันเนี่ยช่วงนี้มันมันเลือในในท้องตลาดนั้นเลือสามสิบค่ะท้องตลาดค่ะ
ค่ะ อืม
เลือสามสิบค่ะ
ตึงมันลงต้องลงทุนอะไรมากไหมปะ
ก็ลงทุนเนี่ยลงทุนพันซื้อพันต้นละสิบบาทค่ะ
พันออกมาจากไหน จากไหนคะ
อ่าจากก้อนแกนค่ะเขาเอามาส่งจากก้อนแกนค่ะ
อืมค่ะ
ทีนี้ก็ <coughs> เรามีมีปุ๋ยแล้วทีนี้ลงมือเอ่อลงลงลงซื้อซื้อปุ๋ยแต่
ตึงมัน
มันมันไม่ถึงความสิบนะพี่บอกเขาให้ปุ๋ยมาด้วย
ว่า
ไรน้ำเหรอ
ไรน้ำค่ะ
ทำไมถึงเราถึงปลูกมะเขือเทศไรน้ำอะคะ
ไปเลยไปดูงานนะคะไป
ตึง
น้องก็ชวนไปดูงานซึ่งก็สนใจเห็นว่าตั้งแต่ไปโรงโรงอบแห้งของประเทศที่โรงเรียนตชดนางยานะ
นั้นเราเห็น
อ่ะ
ค่ะ
อนาคตว่ามันมีตลาดแน่นอน
นั่นเราเห็นว่าอนาคตมันไกลซึ่งพอดีเขาก็บอกว่า ยางที่ยางน้อยๆก็กับประกันราคาให้อยู่ที่สิบสามบาทไอ้ไอ้นั่นคือราคาประกันนะคะแต่ว่าขึ้นลงอยู่ตามท้องตลาด
อ๋อ ค่ะ
ถ้าท้องตลาดเนี่ยเมื่อเราขายตอนนี้ท้องตลาดมันก็ยังสูงอยู่
อา
ค่ะ
ได้โลต่อได้นะคะตอนนี้กันเนี่ย
โลก็อ่าสามสิบค่ะ
โลสามสิบอืม
ซึ่งเนี่ยเนี่ยตอนนี้ตั้งที่นี้แต่ว่าเราได้มานี่ทุกเราเนี่ยจ้องร้อยกว่าโล มันก็เยอะอยู่นะ
ค่ะ
ค่ะมาร้อยโลก็สามพันเลย
อ่าต่อครั้งอะนะ ค่ะอืม
ค่ะ นั่นแหละ
ก็ได้ปลูกแซมเลยนะ
ค่ะเนี่ยในปลูกแซมในเปิดสวนเนี่ยค่ะเพราะว่าเราปลูกเปิดลักๆก็คือเนี่ยปาล์มกับยาง
ค่ะ ค่ะ
ยางพารา
อ่า
แต่นี่ปลูกในยางพาราก็ตรงโน้นสิบห้าไร่ค่ะ
ค่ะ
ตั้งตรงนี้หกไร่
ตรงนี้เปลวแสงฟาร์ม
ค่ะนี่เป็นปาล์ม
อืมค่ะ เตเตเขาบอกเขาประกันราคาให้อะค่ะ
หน่วยงานบริษัทค่ะก็พืชต่างเหลือก
หมายถึงเราส่งค่าบริษัทเหรอ
ค่ะเขาเขามาเอาเองเลยค่ะสิบห้าวันครั้ง
เกษตรทางเลือก
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ที่พี่ยาติดต่อในนามสภาองค์กร
อืมอืมอืม ค่ะ
นั่นแหละเขา
ชุมชน
ค่ะเขาเขาจะมาเอาสิบห้าวันละครั้งห้าวันครั้งแล้วก็เขาเอาไปเอาแป้งทำจามันก็พ่วง
อืม
แล้วก็เอาไปขัดอ่าก็มีคนงานขัดอ่าเอา อัดปองแกงเขียวหวานนะคะช่องโน
อ๋ออ๋อค่ะ
จ้ามันก็พ่วงเอาช่องนกตอนนี้ตลาดไม่ใหญ่พอ
ค่ะอืม
แต่เขาก็มาส่งเสริมให้ปลูกเยอะๆแต่ว่านั่นแหละ
ค่ะ
เกษตรกรส่วนมากจะ ปลูกก็ก็กลัวก็กลัวว่าปลูกแล้วไม่ดีง่ายใครอัน
อ่า
แต่ปลานี่ดันทุรัง <laughs> ดันทุรังเยอะพอไปเห็นค่ะไปเห็นพอว่าไปเห็นก็ทำนะ
ค่ะ แต่ก็ได้ ก็ได้พ้นเลยนะ
ค่ะการเนี้ยนี่ได้พ้นจริงทีนี้ที่เพื่อนเพื่อนก็ว่าก็เลยนะปอยไม่รู้ใครไหนแต่ปอยจะไม่เคยกลัวเรื่องการขาย
ค่ะอืม ค่ะ อืม
ค่ะเพราะว่าพักเรา มันจะปลอดสารพิษปลอมัน ของอินทรีย์อินทรีย์ล้วนๆเลยค่ะไม่มีสารเคมีเจือปนเพราะเราใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยใช้ปุ๋ยหมักเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เนี่ยทำ มันว่าถ้าว่ามาเล่งงั้นก็มีน้ำส้มควันไม้มั่งเข้ามาช่วยค่ะแล้วก็เนี่ยทำเอง
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
มียาเส้น
ค่ะ
กลุ่มของสภาองค์กรชุมชนแล้วก็พวก พืชทางเลือกหรือว่าตั้งกลุ่มกันว่า กลุ่มพืชเสริมในสวนยางและสวนปาล์ม
ค่ะ
เป้าหมายก็คือเราเห็นว่าเวลาเขาเขาโค่นยางหรือว่าเขาปลูกปาล์มใหม่ก็จะไม่มีรายได้ทีนี้กลุ่มเราจะทำอะไรดีก็ศึกษาศึกษาเสร็จ พอจะปลูกโน่นไม่มีตลาดปลูกนี่ไม่มีตลาด ถึงกลุ่มที่พี่ยาจับนี่เน้นเป็นเกษตรอินทรีย์พี่ยาก็เลยบอกเอ๊ะ งั้นเราประสานเรื่องปลูก พืชหมุนเวียนระยะสั้นกับระยะยาวระยะสั้นพี่ก็เลยไปศึกษาเรื่องมะเขือพวงไร้หนามที่สถาบันแม่โจ้ก็วิจัยออกมาก็เลยไปเจอกับ บริษัท เกษตรโลกใหม่ เสร็จแล้วก็กลัวว่าเขาจะไม่ซื้อจริงอีกก็เลยเปิดเวที เอ็ม โอ ยู โดยให้ท่านผู้ว่ากระจรศักดิ์เนี่ยท่านเป็นรองผู้ว่าอยู่มาเป็นประธานให้แล้วก็พาคณะทั้งหมดเลยห้าสิบกว่าคนไปศึกษาดูงาน ที่แปลงใหญ่ที่ขอนแก่นปรากฏว่าที่ที่ขอนแก่นนี่นะแปลงที่เขาเคยปลูกมันสำปะหลังใช้สารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นมะเขือไร้หนามอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ
เขาทำแค่สองปีเขาหลุดหนี้ทำให้เกษตรกรที่นี่มาปลูกกัน ตอนนี้ปลูกอยู่ทั้งหมดประมาณร้อยไร่
ค่ะร้อยไร่
ที่ที่เฉพาะในกลุ่มของพี่นะคะร้อยไร่
กี่คนได้คะ ร้อยไร่นี้
ร้อยไร่นี่ก็ยี่สิบเจ้าได้แหละ
ค่ะอืม
อ๋อสิบสิบกว่าเจ้าสิบกว่าเจ้าที่เอาจริงบางเจ้าก็ปลูกแค่หนึ่งไร่อะไรนี้ลองก่อนแล้วก็แรงงานน้อย
ค่ะ
ปรากฏว่าพอเราปลูกปุ๊บเราก็เจอวิกฤตโควิด ก็เหมือนว่าเลยถ้าเราไม่ทำสัญญาบริษัทเราจะไม่มีตลาดขาย
ค่ะ
ตลาดรับสามสิบเริ่มห้าสิบออกมาใหม่ๆช่วงแล้ง
อืม
ลงมาสี่สิบสามสิบตอนนี้เหลือยี่สิบห้าแต่ว่าเราทำประกันกับบริษัทไว้
อืม
ไม่ไม่ว่าจะยังไงก็ไม่ต่ำจากสิบสามบาทแล้วมารับถึงสวน
ค่ะ
อันนี้ทำให้เกษตรกรสิบสามบาทในในฤดูกาลแบบนี้อยู่ได้นะคะ เพราะว่าเราเก็บหมดเลยเห็นไหมลูกอ่อนลูกแก่ลูกอะไรเราตัดเป็นช่อแล้วส่งอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ขายจริงโลเท่าไรคะ
โดยที่เรา
โล สามสิบ เหรอ โลเท่า
โลสามสิบตอนนี้ตอนนี้ทั่วไปนี่โลโลสามสิบค่ะก็แล้วบริษัทก็ไม่บังคับว่าทุกเม็ดต้องส่งเขาเพราะว่าเราซื้อต้นพันธุ์แล้วก็แถมปุ๋ยแถมอินทรีย์มาเสร็จ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่เขาขอให้เราทำอินทรีย์เพราะว่าเขาไปส่ง
อา ค่ะ
โรงอบสมุนไพรเนี่ยมันใช้เคมีไม่ได้
แล้วเฉพาะที่เราส่งกับโรงงานเนี้ย เรา เขารับเราโลเท่าไรคะ?
รอบหนึ่งประมาณห้าร้อยถึงหนึ่งพันกิโล
โลเท่าไรนะคะ?
ยี่สิบสิบสามถึงยี่สิบแล้วแต่รอบค่ะ
อืม
สิบสามถึงยี่สิบ
อย่างรอบนี้นี่ ที่ ที่กำลังตัดนี่จะได้เท่าไร?
รอบรอบนี้กำลังตัดน่าจะอยู่ที่สิบห้าเพราะมันช่วงโควิดตลาดปิดหมดแล้วก็โรงงานมาไกล
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เขาต้องไปจ้างการคัดแล้วก็เข้าโคแต่ว่าตอนนี้ถ้าพี่ทำได้ตามแผนเนี่ยรอท่านผู้ว่าสนับสนุนอยู่ก็คือขอโรงอบแห้งเอง
อา
โรงอบแห้งนี่อยู่ที่ประมาณไม่ถึงล้านอะสี่ห้าแสนบาทถ้าอบแห้งเองบริษัทจะรับกิโลละร้อย
อ๋อ ค่ะ
ทำให้เกษตรกรนี่อยู่ได้เลยอยู่ได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มะเขือนี่นะเขาอยู่ได้ถึงสี่ปี
อืม ค่ะ ต้นหนึ่งอะนะคะ
พอเราต้นค่ะพอเราเก็บไปสักปีถึงปีครึ่งเนี่ยเราแต่งไปเรื่อยๆนะเราก็ทำสาวให้เขาใหม่เลยก็จะโตขึ้นมาอีกก็คือระยะการเก็บอ่ะเต็มที่สามปี
อืม ค่ะอืม อืม ค่ะ
ก็เรามีช่วงอนุบาลอยู่รอบละสี่เดือนอีกแปดเดือน
อืม ค่ะ
ก็เท่ากับอายุปลูกครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียวนี้เราอยู่ได้สองรอบสองรอบปลูกแล้วพี่ยาว่าเกษตรตัวจริงแบบเนี้ยเหมาะจะทำที่แปลงใหญ่ๆ
อืม ค่ะ
แล้วก็อายุสามปีเนี่ยพอดีเลยต้นปาล์มหรือต้นยางโตก็ปลูกอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ไปส่งเสริมแล้วก็ปลูกโกโก้ต่อ
ค่ะ
ซึ่งจะเข้าโรงอบแห้งได้เหมือนกันแล้วก็มีบริษัทรับซื้อเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ในราคาที่เราสามารถที่จะดูแลกันได้
ค่ะ
ตอนนี้กำลังขยายกลุ่มออกไปเรื่อยๆแล้วคนที่มาดูนี่เขาจะสนใจขยายออกไปเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
มือเอ้ยตลาดท่ากลางหรือว่าตลาดหัวอิฐอ่ะจะได้สามสิบแต่เราต้องไปส่งเองไง
หมายถึงเป็นแพ็ก เอ่อ หมายถึงเป็นรวม
อ่าเราแพ็คเราแพ็คเหมือนที่เมื่อกี้เสร็จแล้วเราก็ไปส่งเอง
ค่ะ อ๋อ
ก็จะให้สามสิบในช่วงนี้
อา
เราก็จะรวมรวมกันแต่ว่าถ้าถ้ารอบรอบที่ตลาดปิดเหมือนตอนนี้ตลาดปิดใช่ไหมเราก็ส่งบริษัท
ค่ะ รสชาติ ในราคาประกัน
ได้ราคาประกัน
ค่ะ
ราคาประกันก็อยู่ได้
อยู่ได้
อยู่ได้เพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องคัดแยกอะไรเลย
ค่ะ
เราตัดทุกเม็ดส่งได้เลยเนี่ยอย่างช่อช่อแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราส่งตลาดท่ากลางใช่ไหม
ค่ะ
เราจะต้องแต่งออกหมดเลยเราจะเอาแต่สวยๆแบบนี้
อ๋อ ค่ะ
ลูกลายๆอะไรแบบนี้เราจะส่งไม่ได้
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วตามตามธรรมชาตินี่ลูกแบบนี้เราจะส่งไม่ได้แต่ถ้าเราส่งบริษัทเรารู้เลยสิบห้าวันมันจะอ่อนแก่เราเก็บได้หมด
อา เราส่งให้หมด
มันมีข้อดีข้อต่างกันอยู่ตรงนั้นเองค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วบริษัทก็เวลาที่
ม อ๋อ หมายถึงไอ้ ไอ้ ไอ้ตลาดหรือบริษัท บริษัทใช่ไหมคะ
บริษัทนี่ถ้าตลาดเปิดเขาก็รับแพงค่ะ
ถ้าราคาแพงเขาก็รับส่ง
แต่ถ้าราคาเราต่ำเขาก็ไม่มีที่ส่งเขาก็เข้าโรงงานอย่างเดียวเขาก็รับถูก
อ๋อ อืม ก็คือราคาที่เราประกัน
แล้วก็ตอนนี้ที่เขาอบแห้งเนี่ยเขาต้องรอส่งจีนเป็นล็อตไงตอนนี้จีนก็ปิดเมืองด้วย
ค่ะ
ส่วนที่เขามาทำชาเอง ข้อดีก็คือตอนนี้มะเขือยังน้อยเขาไปทำชาเองทำชามะเขือพวง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าจีนนี่ก็ไปทำเครื่องตั้งต้นทางยา หลายหลายแบรนด์หลายยาเลย แต่ว่าถ้าทางไทยนี่ก็ทำชามะเขือ ทำน้ำมะเขือพวงลดไอ้พวกความดันเบาหวาน
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็
ดี
ที่จริงเป็นพืชอนาคตที่
นะคะ
โอเคนี่ช่วงเอ่อช่วงที่แพ็คเป็นกลุ่มในกลุ่มนะคะ
ที่ไปใช้ในเรื่องของสมุนไพร
เราไปรับมาแล้ว สองร้อยกว่าโลตรงจุดนี้สองร้อยกว่าโล โอเค ขนขึ้นรถ นี่พ่อค้า เรารอบนี้เราไม่รวมที่เดียวเพราะว่ามันเยอะ อ่า อันนี้มาสองจ้าอาสาของกลุ่มนะคะ น้องหันมาหน่อย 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 โอเค มะเขือ มะเขือ น้อง น้องหันมาหน่อยลูก โอเคค่ะ อืม อันนี้ เดี๋ยวเราจะไปรับอีกจุดหนึ่งสองร้อยกิโลนะคะ ของกลุ่มสมาชิก อ่า ยืนรวมกันหน่อย หันมาทั้งหมดเลย หันมาน้องน้องน้อง โอเค